ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
กล้องนะวันนี้
วันนี้มีสองกล้องเราอาจจะมีการงงกันนิดหน่อย
ครับผม
ภาพเสียงยังชัดหรือไม่ชัดประการใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ
นี่ดูแชร์ประสบการณ์ก็ได้
โอเคได้
สวัสดีครับจิมครับมีโปรช่วยบ้านน้ำท่วมไหมครับโอ้โห
แล้วก็ เอาทักมาได้นะ
มาเลย ทักมาได้นะจิม
ทักมาได้นะ
น้องจิมนะครับร้านดามาคาเฟ่นะครับ
ได้ครับ
อยู่ติดน้ำกกนี้
อืมอันนี้เราจะเอาขึ้นหน่อยมา
อ่าฮะ
ขึ้นแล้วกดลงนิดนึงหรือว่ายังไงเดี๋ยวขึ้นนิดนึงครับ
เอาขึ้น
ขยับกล้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ถึงว่ามันยืดขึ้นอีกได้ไหมครับ
ไม่ยืดขึ้นอ่ะ
เออยืดขึ้นได้ไหมอะ
ได้ทำยังไงเนี่ย
<laughs> ดึงขึ้นได้ไหมฮะ
พี่หนุ่มช่วยปรับหน่อย
<laughs> ยืดกล้องขึ้นได้ไหมครับ
ยืดยังไงเนี่ย
ตัวเนี้ย ยืดขามันขึ้นได้ไหม
ขา
อ๋อนี่ใช่ไหม
เออ
เนี่ยได้เนี่ย
โอเคดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเพราะเมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะแหงนไป ยืดขึ้นได้ไหมแล้วกดลงมานิดนึงไม่ให้มันแหงนเกินอ่ะ ดีขึ้นไหมฮะ
เดี๋ยวต้องดูที่กล้อง
อืม
มาเลยพี่มาเที่ยวครับ น้องจิมมีผู้ประสบการณ์นะครับมาแชร์เรื่องเล่ากันได้นะครับว่าเนี่ยอยู่ติดน้ำมีร้านกาแฟอยู่
อืม อืม
ติดน้ำกก
ครับ
ตรงนี้เองครับตรงฝั่งหมิ่นนี่เองฮะ
ครับ
โดนท่วมแทบทุกปี
โอ
ใช่ไหมจิม
้ แล้วปีนี้เป็นไงบ้างอะครับ
<laughs> ปีนี้ก็เห็นอยู่แบบว่าโอ้โห น่าจะ อกเลยฮะ
ปาด
ประมาณอกเลยฮะ
<laughs> ปาดโท
จิมแปะรูปแปะอะไรได้นะครับ
โอเครายงานสถานการณ์ได้นะครับส่งรูปเข้ามาได้ครับอืม
โอเค
ได้ แล้วช่วงนี้กลุ่มศิลปินนักดนตรีเป็นไงบ้างในช่วงสถานการณ์นี้
ก็อย่างแรกที่โดนกระทบก็คือเรื่องของฝนตก
อ่า
ฝนตกทำให้หนึ่งไม่สบาย
ครับ
เครื่องดนตรีเปียก
แน่นอน ลอยไปกับน้ำไหม
โอ้ยยัง
<laughs>
<laughs> แล้วก็ ร้านที่จะไปเล่นอ่ะน้องๆบางคนก็บอกว่า ต้องหยุดเพราะว่าฝนมันตกเกินลูกค้าไม่มี
อ๋อ
ใช่ใช่เป็นเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ
คือก็โดนเบรกไปก่อน
โดนเบรกไปก่อนนะพักก่อนนะช่วงนี้แขกน้อยมากนะอย่างเงี้ยหรือว่าแขกไม่มีนะฝนตก
อืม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 ครับ
คนไม่เข้าร้านนะครับสังเกตนะประมาณนี้
อืม
ก็เลย เรียกว่า ผลกระทบกันหลายส่วน
อืมอืม
ใช่ใช่
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบนะฮะ
โอ้
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบพอสมควรเนาะ
ครับครับอย่างหนักเลย
อืม อืม
อืมฮึ
ถ้าอย่างเงี้ยปกติเนี่ย นักดนตรีเนี่ยปกติเราจะเห็นเขา
อืม
เวลาไปเล่นหรือขึ้นเวที on stage เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะแบบมีความ entertain ลูกค้าสนุกสนานเฮฮาเนี่ยจริงๆแล้วชีวิตเขาเครียดไหม
อืม มันก็มีมุมถ้าไปทำงานอะ
อืม
เอาตัวผมเป็นหลักนะครับ
ครับ
ถ้างานมาซีเรียสงานเครียดงานที่ เรียกว่ามันผิดพลาดไม่ได้
อืม
พอมันผิดพลาดไม่ได้อ่ะเนี่ยแหละความเครียดเริ่มต้น
มันงานอะไรที่ผิดพลาดไม่ได้อาจารย์เกียรติครับ
เช่นงานแต่ง ใช่ไหมหนึ่งเวลา
อืม
ปัจจัยเรื่องเวลา
อืมอืมอืม
อ่าต้อง on time ต้องมาก่อน
อืม
แต่ง6 โมงผมต้องมาตั้งแต่บ่าย 2มาเตรียมดูว่ามันเรียบร้อยเครื่องเสียงหรืออะไรเรียบร้อยไหม
อืมเป็นเรื่องของการ setting อ่ะเป็นเรื่องของการ setting เป็นเรื่องของการ setting
Setting ใช่มันเพราะงานแต่งมันพลาดไม่ได้
ครับ
พลาดนี่โดนร้อยยันลูกบวชนะ
อ่ะอธิพลาดไม่ได้
<laughs> อ่า
ในแง่ไหนยังไงบ้างคือเล่นผิดอะไรเงี้ยเหรอ
โอเค หนึ่งก็คือเรียกว่า มันต้องเรียกว่าการ เป็นงานแต่งก็คือเรื่องของ sound เรื่องของเสียง มันต้องออกมาให้ดูดี
อ๋อโอเค
ให้ดูชัดเจนคุมอะไรให้ได้อะไรขาดตรงไหนเติมตรงไหนไฟพอไหมเสียงได้ไหมไหวไหมคนรองรับไหม
ครับ อ๋อโอเคคือทุกอย่างต้อง
อ่า กะ
perfect ว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
อืม
โดยปกติของอีเวนต์งานแต่ง จะประมาณนี้
มันก็คงเหมือนกับว่าอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แต่งกันบ่อยเนาะ
อ่า
แล้ว
<laughs> ใช่ใช่
แล้วเจ้าของงานเนี่ยก็คงจะแบบว่าให้ทุกอย่างมันดูดี perfect
อ่าใช่
น่าประทับใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเพราะว่าเขาคงอาจจะมีครั้งเดียวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเกิดแบบนักดนตรีเล่นแบบล่มหรือไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะทำให้เขาเสีย
อืม ใช่ใช่ อ่า
mood กับตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืมอันนี้คือเป็นงานที่เครียดไง
ครับ
อาจจะเขียนว่างานไหนที่เครียดสุดนี่คืองานแต่งเหรอ
งานแต่งนี่แหละครับ งานแต่งนี่แหละ
<laughs> คือคนอื่นก็ชื่นมื่น
อ่า
คนอื่นก็ happy ร่าเริงชนแก้วสนุกสนานแต่นักดนตรีนี่เครียดสุด
ใช่ ใช่
อ่าโอเค
หัวหน้าวงโดยเฉพาะหัวหน้าวง
เครียดสุด
คุมงานว่าจะออกมาตามที่คาดหวังไหมเพลงที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว request มาเนี่ยเพลงนี้อะไรมั่งสมมุติอยากให้เล่นเพลง A Whole New World อย่างเงี้ยสมมุตินะ
เออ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 
อ่า ก็อ่านนักร้องจะร้องได้โอเคไหมหรือเปล่าซ้อมกันมาดีหรือยัง นักดนตรีมาสายไหมมา late ไหมหรือหาย
เออโอเค ได้อันนี้อ่ะแล้วส่วนใหญ่ถ้าเวลาเครียดนี่ยังไงกันนะดื่มหรือเปล่าครับเหมือนส่วนใหญ่แบบดื่มกันใหญ่เลยนะดนตรี
อ่า ก็อาจจะกรึบกรึบนิดนึง
ส่วนใหญ่นะอาจจะไม่ทุกคนนะ
<laughs> กรึบกรึบนิดนึง
อ่าอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่กรึบกรึบนิดนึงให้ผ่อนคลายหนึ่งให้ลด
อืมอืม
ให้ผ่อนคลายให้เรียกว่าให้ relax อะไรให้เรียบร้อย นะครับ
แล้วในส่วนของนักดนตรีเนี่ยเท่าที่อาจารย์เกียรติทราบนะครับ เขามีปัญหาอย่างเรื่องแบบ ซึมเศร้าหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตหรืออะไรยังไงกันบ้างไหมฮะ
อือฮึ
คืออย่างเท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่เขา on stage เนี่ยจะเห็นดีมีความสุข entertain อะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย
อือฮึ
เท่าที่อาจารย์เกียรติทราบเนี่ยเขามีปัญหาพวกนี้กันไหม
ก็มีกันหลายคนเช่นความเครียดสะสม อ่ะประเด็นแรกค่าใช้จ่าย
อ่า
มันไม่พอ
อ่าอ่า
มันไม่พอมั่งหรือว่าทำงานได้น้อยลง งานค่าใช้จ่ายมันไม่ cover เพราะนักดนตรีก็คือ
โอเค
มันมีช่วงระยะเวลาทำงานนะที่สั้น ก็กลางคืนเนี่ยเริ่มประมาณทุ่ม
ครับ
หนึ่งเที่ยงคืนอะไรประมาณนั้นที่สั้น
อื
น้องๆออกไปเล่นพี่ๆน้องๆออกไปเล่นมันเรียกว่า
ม
เดี๋ยวนี้วงก็คือเขาเรียกว่าวงวิ่งวงวิ่งหมายถึงว่า เล่นไปอ่ะร้านนี้วิ่งหนึ่งวันวันร้านนี้วิ่งอีกหนึ่งวันคือวงวิ่ง
ครับ อ่าฮะ
อ่าอาจจะได้งานที่น้อยมาก
อืม
ระยะทางการเดินทางวันหนึ่งตกถ้าคนเก่งๆก็จะได้ประมาณ สองเขาเรียกว่า2 ถึง 3 รอบ
ครับ
อ่า
ดังนั้นคืนหนึ่งก็อาจจะเล่นได้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้แต่
คือก็หมายถึงว่าช่วงเวลาที่สามารถไปหารายได้เนี่ยก็ไม่ยาวไม่เยอะอย่างงี้ใช่ไหมไม่เยอะ
ใช่ใช่ ใช่ไม่เยอะ ก็เน้นแค่ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์เต็ม
อ
ใช่ไหมครับวันอาทิตย์อย่างทั่วไปคุณหมอก็ไม่ได้ไปไหนก็พักผ่อนเตรียมทำงานวันจันทร์อย่างเงี้ย
ืม อืม
คนก็เรียกว่าลดน้อยลงเงี้ย
ครับ
ร้านก็อ่ะไม่มีเยอะก็เอาจ้างแบบอ่ะโฟกชิ้นเดียวสองชิ้นแค่นี้พออย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่ว่าก็เริ่มลดคน
ลดคอสคนใช่ใช่
อันนี้เริ่มลดคนเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
อืมอืมอืมโอเคก็อาจจะทำให้โอเคเหมือนรายได้ไม่พอก็เริ่มเครียดขึ้นมา
ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่าน้ำมันที่สูงขึ้น
ครับ อืม
อ่าอะไรประมาณนั้น
งั้นในส่วนตัวเนื้องานเองจริงๆเนี่ยมันมีส่วนที่ทำให้เครียดไหม มันอย่างสมมติอย่างผมก็จะมองอย่างเรารู้แค่ว่าอย่างหมอพยาบาลอะแบกรับ
อืมมี อ๋อ
เรื่องความเครียดของคนไข้ภาระงานที่มันหนักนู่นนี่นั่นความคาดหวังไอ้อะแต่ในมุมของนักดนตรีเนี่ยในงานที่แบบสร้างความสุขให้คนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วในเนื้องานเนี่ย
อืม
มันมีส่วนที่ทำให้เครียดด้วยหรือเปล่า
ก็มีเช่นเรียกว่าไงอุปกรณ์มันไม่ได้ เรียกว่าไม่ support มันมีปัญหาเสียงหอนไม่เสียงหอนที่เหมือนกับหมอเคยเจออุปกรณ์แบบ
อืม
เล่นมันยังไม่เข้ามือเท่าไหร่อย่างเงี้ยทีมก็ยังเล่นไม่แข็งแรงเพลงยากไป
ครับ อืม
อะไรประมาณนั้นจบเพลงนี้ยังไม่จบต้องคิดเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อโอเคคือ
ต้องวางหัวหน้าวงต้องวางไว้
โอเคฮะ
อืม
แล้วในส่วนของงานจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่แบบว่า นักดนตรีเนี่ยทำไมอยู่ดีเหมือนจะเป็นซึมเศร้าง่ายกว่าคนอื่นหรือว่าไอ้ในอาชีพเนี่ย มันทำให้รู้สึกแบบเนี่ยอารมณ์ศิลปินของเขาเนี่ยทำให้เกิดเศร้าง่ายกว่าคนอื่นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมี่หรือเปล่าฮะ
อา ก็มีด้วยความคาดหวังอยากให้มาคนมาดูมา happy มา เรียกว่ามา enjoy เราเยอะๆแต่ที่ไหนได้วันนี้ไปปุ๊บ เงียบทั้งร้านมีสองโต๊ะเงี้ย
อืม
เนื่องจากฟ้าจังฝนหรือว่าคนมาดูเราน้อยอย่างเงี้ยคนไม่ enjoy อย่างเงี้ย
ครับ
คนมาขอเพลง เร็วๆนี้ก็มีดราม่า มากมากมากกับขานขอเพลงสี่ห้าเพลงให้ทิป20 บาทเล่นไม่ได้เอาคืนไปนะอย่างเงี้ย
อืม
เล่นไม่ได้ขออนุญาต เก็บทิปคืนอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เออ
อ่ะก็ตรงเนี้ยก็ทำให้เครียด
ใช่ใช่อุ้ยตายแล้วทำได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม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 
อืม เล่นขอเพลงกันอย่างเงี้ย เอา Fly Me to the Moon ต่อได้หลงกลเงี้ยมันจะเป็นได้ยังไง
มันไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ได้เออ
เออเออมันก็ไม่ได้มันเออมัน
มูดมันก็ไม่ได้เนาะเออเออเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่มันมา
ซึ่งหมายความว่า ความกดดันอาชีพเนี่ยการที่ต้องเอาง่ายๆเหมือนกันรองรับอารมณ์ของลูกค้าแขกที่มาอะไรอย่างงี้ไหม
อืมอืม อืมอืมด้วย
มันก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เราเครียดด้วย
ความคาดหวังจากเจ้าของร้าน
อืม
ว่าเอ้ยวงนี้ต้อง เล่นจอยเอาแขกให้อยู่
ครับ
วงนี้มีประสบการณ์เอาแขกให้อยู่แขกอยู่อ้อโอเคแขกเต็มร้านวงนี้มาแฟนคลับมาเต็มหวังคาดหวังว่า
อืม
เขาต้องมาแฟนคลับเขาต้องมาวงนี้มันมา
อืมอืม มันก็เป็นความกดดันอาชีพ
ใช่ใช่
เออตรงเนี้ยเนาะเออที่
ใช่ใช่
ทำให้เครียดแต่ผมว่าอ่ะ
นะ
ก็เหมือนแค่ทำให้เครียดอย่างนี้มั้งแต่คงไม่ถึงขนาดแบบ อย่างเหมือนคนที่ทำงานออฟฟิศหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบทำไปนานๆแล้วกลายเป็น burnout หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็มีส่วนถ้าเล่นบ่อยๆมันก็รู้สึกน่าเบื่อเหมือนกันเล่นเพลงซ้ำๆอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเราร้องเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย ขอเพลงเนี่ย ช่วงไหนที่ดังๆอ่ะเพลงนี้ดังๆอ่ะ
ครับ
ขออยู่นั่นแหละ
อืม ก็มันดังเนาะใครก็อยากฟังอะ
เมื่อไหร่อ่าก็มัน <laughs>
<laughs> ใครก็อยากฟังไงมันดัง
ถ้าคนอยากฟังสี่โต๊ะสี่คนละครับในคืนนั้นน่ะในชั่วโมงนั้นน่ะ
เออก็นัดเวลารออีกครึ่งชั่วโมงจะเล่นเพลงนี้นะเนี่ยรอมาฟังพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
เออ เล่นไปแล้วเนี่ย
อืมประมาณนี้
เออ เมื่อไหร่ก็ รักเดียวรักเดียวอย่างเงี้ย
อืมใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้น
ก็เล่นไปเมื่อกี้เนี่ยครับอย่างเงี้ยขอรักเดียวอีกมาอีกแล้วอย่างเงี้ยดังๆอย่างยุคสองสมัยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ขอมา
แล้วอย่างที่ต้องแบบ ทำอารมณ์ไปกับเพลงเศร้าด้วยอารมณ์ศิลปินเนี่ยที่ต้องเจออะไรแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันมีส่วนทำให้อารมณ์มันดาวน์ลงไปเยอะไหมฮะ
อืม ใช่ใช่เคยได้ยินนักร้อง
เกี่ยวไหมเออ
ที่แบบว่าเวลาร้องเพลงไปเขาเรียกว่าดิ่มดังดำกับเรียกว่าดีฟกับเพลง
อ่าดีไปกับเพลงใช่อะ
เพลงเศร้าเพลงอกหักมันก็กระชาก
ครับ
วันนั้นน่ะโดนทะเลาะกับอ่ะสมมติว่า หมาแมวป่วยไม่สบายหมาแมว
อ่า
ไม่อยู่แล้วกลับดาวแล้วเงี้ยมันก็
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ วันนี้ feel เรียกว่าอะไรเรียกว่า
ฟิลมาเลย
bad bad มาแล้ว bad mood มาแล้วเงี้ยอารมณ์บ่ค่อยดีลงมา
อืมอืม
joy อย่างเงี้ย มาถึงปุ๊บเนี่ยมาเล่นปุ๊บเล่นเพลงเงี้ย มันก็ยังห่วงยังใจยังพะวงนั่นพะวงนี่อยู่
อื
ความพะวงความพะวงยังอยู่
ม อืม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 
ก็มันก็ทำให้แบบเรียกว่าไง เออ ดื่มด่ำเจอเพลงโอ้
ไปกับตรงนี้ได้
ฉันต้องตายนนนึกตึงเงี้ย
เออ ครับเพราะว่าเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า
เออ
ในกลุ่มศิลปินอะ นักแสดงนักร้องเนี่ยที่เขาค่อนข้างมีความ
อืม อืม
artist สูงเนี่ยซึ่ง emotion พวกเนี้ยมันก็เหมือนกับเวลาที่เขา อินไปกับอะไรเนี่ยเหมือนจะอินมากกว่า
อืม
กับ คนอื่น
อื
อย่างนี้ได้ไหมด้วยความที่มีอารมณ์ศิลปินเนี่ย
ม ก็ได้ ใช่ใช่ใช่
มันเวลาที่โดยเฉพาะอย่างอ่ะดีใจก็คือดีใจ
อ่า
แต่ในส่วนเศร้าเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่าเศร้ามากกว่าคนอื่นไหม
อืม
เพราะว่าคือนี้ก็อาจจะมีส่วนนะ
มี มีส่วนเยอะเลย
เออเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันเหนือกว่าคนอื่นอ่ะผมว่าคือมันเป็นพรสวรรค์นะแต่ในอีกทางหนึ่งมันก็ทำให้เรา
อืม อืม
ดำดิ่งลงไปได้มากกว่าคนอื่นได้เหมือนกัน
อืม อืม
อะไรเงี้ยฮะบางคน ถ้าไม่ได้มีอารมณ์ศิลปินมากเนี่ยอาจจะฟังเพลงเศร้าก็อาจจะเศร้าอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมแต่ในคนที่มีความเป็น
ใช่ถูกต้อง
artist สูงเนี่ย
อืม
เวลาไปอินอยู่กับอะไรพวกนี้มันก็อาจจะดิ่งลงไปมากกว่าคนปกติอะไรเงี้ยก็ได้
ใช่ ใช่ ในการฟังเพลงฟังได้ลึกกว่าคนอื่นฟังได้แบบอ๋อเนื้อมานี้มันจะผ่านมาเข้าหู
ใช่ใช่ใช่ คือ คือ feel มันไปได้มากกว่า
ใช่ใช่ประมาณนี้
เออ อืมงั้นถ้าสมมุติว่าการได้เปรียบของในเรื่องอารมณ์เนี่ยถ้าใช้อารมณ์ในการนำดิ่งที่มันดีมากกว่าคนอื่นแต่สามารถเอาไปแสดงออกในเรื่องของไอ้ performance บนเวทีเนี่ย ก็น่าจะเป็นการใช้อารมณ์ในทางที่ดีมากกว่าให้เกิดประโยชน์มากกว่าอย่างเงี้ยเนาะเอองั้นผมก็เลย
อื ม อืม
มองเหมือนกับว่ามันน่าจะมีเส้นบางๆที่น่าจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันมากไปละ
อืม
เออไม่ให้แบบติดดิ่งไปตรงเนี้ยมากเกินไปละน่าจะมีเขาเรียกว่าเส้นบางๆที่จะบอกว่าแค่เนี้ยเราน่าจะพอแล้วนะ
อื ม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อไม่ให้บางคนอาจจะอินกับตรงนี้มากไป อย่างเงี้ยเนาะอืมในนี่มุมมองของผมนะ
อืม อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็